นะครับ มันจะเป็นเสียงซ้อนนะครับ อย่าลืมเบาเสียงนะครับ เพราะผมเพิ่มเสียงไว้ 100% การรีวิวของหนังสือการ์ตูนไททันนะครับ นี่ ใครที่เป็น FC ไททันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็นั่นแหละครับ อันนี้ไม่ใช่เสียงจริงที่ผมพูดตอนอัดคลิปนะครับ อันนี้คือคลิปตอนที่ผมเอาลงแคปคัทแล้วก็พากย์นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับหนังสือการ์ตูนของแท้นะครับ ของวิบูลย์กิจนะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฉากตอน ไททันมหึมาถล่มเมืองไม่อยากสปอยแล้ว ไททันมหึมาถล่ม เมืองครับ นี่อันนี้ก็เป็นปกไททันนะครับ นี่ จะก็เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ของวิบูลย์กิจของแท้จาก Shopee นะครับ90 บาทรวมค่าส่ง ด้วยนะครับ นี่นะครับก็รีวิวหนังสือการ์ตูนไททันนะครับคือต่อเลยนะครับ อันนี้คือมันเป็นประวัติคร่าวๆนะครับ ก็คือไททันเนี่ยมันคือสิ่งมีชีวิตนะครับ ที่มีความสูงระดับต่ำก็1 ถึง 15 เมตร หรือ3 ถึง 15 เมตรนี่แหละครับ แต่มีสูงกว่านั้นก็ไททันเอเลนนะครับ แล้ว350 เมตร แล้วก็ไททันมหึมาครับสูง60 เมตรนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนะครับผม ตัวนะครับหนังสือการ์ตูนนะครับใครอยาก ได้นะครับ หรือว่าอยากคอมเมนต์ให้ผมนะครับไปพิมพ์ในคลิปสั้นๆได้เลยครับเพราะว่าผมยังไม่รู้นะครับวิธีการเปิด คอมเมนต์มันทำยังไงครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ